เดือนนี้มีหลายคนสนใจเรื่องความรัก แล้วเขาไม่พอใจในการตอบของ ธรรมทีน่ากับผม ก็เลยเขาก็ถามท่านอาจารย์ว่าความรักคืออะไร
คำว่าความรัก มีสองความหมาย รักด้วยความไม่รู้ด้วยความโง่ด้วยอวิชชานี่ความหมายหนึ่ง แล้วก็รักด้วยสติปัญญา ด้วยความรู้ที่ถูกต้องว่ารักทำไมนี่อีกความหมายหนึ่ง ความรักอย่างแรกเป็นไปตามธรรมชาติหรือตามสัญชาตญาณ มันจำเป็นที่จะต้องผ่าน ตามธรรมชาติ นั้นความรักนี่มันก็สอนให้รู้ว่าเป็นอย่างไรมีประโยชน์อย่างไร ควรจะปฏิบัติให้ถูกต้องอย่างไรถ้าปฏิบัติผิดแล้วจะเสียหายอย่างไร มันก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกัน แล้วความรักชนิดนี้มันก็เป็นเรื่อง ช่วยให้มีการสืบพันธุ์อยู่ในโลกนี้อย่าให้มนุษย์สูญหายไป นี่ก็เป็นประโยชน์อยู่เหมือนกัน ส่วนความรักด้วยสติปัญญานั้น มันสูงขึ้นไป คือมันจะช่วยแก้ปัญหาทางสังคมได้หมด ช่วยแก้ปัญหา ยุ่งยากในทางสังคมได้หมด แล้วก็สูงขึ้นไปจนถึงกับอยู่ เหนืออิทธิพลของสิ่งใดๆที่จะมาทำให้เรารัก แล้วก็มีจิตใจฟรีฟรีเป็นอิสระ ถ้ายังอยู่ภายใต้ความรักยังไม่เป็นอิสระนี่ขอให้ทุกคนเป็นอิสระ ผ่านพ้นไปชนะผ่านพ้นไปทั้งสองชนิดของความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ตามกฎแห่งอิทัปปัจจยตา ถ้าเราปฏิบัติอานาปานสติสำเร็จแล้วก็ทำให้ปัญหา เกี่ยวกับความรักทั้งสองระดับทั้งสองระดับมาหมดไป ชีวิตก็เป็นอิสระหรือ enlighten มากกว่าที่แล้วมา สรุปความว่าความรักเป็นสิ่งที่เราจะต้องชนะ คือไม่ยอมไม่แพ้ไม่หลง เป็นสิ่งที่เราต้องชนะ จิตใจก็จะมี ปัญญามีความสามารถอะไรสูงขึ้นไปสูงขึ้นไป